Hi everyone, welcome to English Classroom by ครูแอล ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษโดยครูแอลนะคะ วันนี้พบกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในเรื่องของ Season and Weather ฤดูกาลและสภาพอากาศนั่นเองนะคะ เด็กๆจะได้รู้อะไรบ้างคำถามที่ถามเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้กัน เรามาดูว่าวัตถุประสงค์ของบทเรียนนี้มีอะไรบ้างนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 สามารถบอกคำศัพท์ ความหมายของฤดูและสภาพอากาศได้ ข้อที่ 2 สามารถสนทนาถามตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศได้ และข้อที่ 3 สามารถบอกความแตกต่างของฤดูกาลในประเทศไทยและประเทศแถบยุโรปได้นะคะ เด็กๆจะได้รู้ว่าฤดูกาลในประเทศไทยกับยุโรปมันแตกต่างกันยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าคำถามที่ใช้ถามเกี่ยวกับสภาพอากาศมีอะไรบ้างนะคะ หรือถามว่ายังไง เราลองมาเรียนรู้นะคะ สภาพอากาศกับบทเพลงนี้กันก่อนเลยนะคะ มาจ้า
How is the weather today? How is the weather today? It's raining, it's raining. I am wet today. How is the weather today? How is the weather today? It's sunny, it's sunny. I am hot today. How is the weather today? How is the weather today? It's snowing, it's snowing. I am cold today. How is the weather today? How is the weather today? It's windy, it's windy. My hair is a mess today. How is the weather today? How is the weather today? It's stormy, it's stormy. I am scared today. It's stormy, it's stormy. I am scared today.
Whoa, scary.
โอเค เป็นไงคะ สนุกไหม บทเพลงที่ฟังไป เราได้อะไรจากบทเพลง เราได้ยินคำว่าอะไรบ้าง ได้ยินไหมคะจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ เดี๋ยวไปรู้เลย ไปรู้พร้อมๆกันนะคะว่า บทเพลงมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ มาดูคำแรกที่เราได้ยินกัน How is the weather today? How is the weather today? มีเครื่องหมาย question mark ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันคือคำถาม เขาถามว่าสภาพอากาศในวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ใช้คำถามที่ว่า How is the weather today? เพราะฉะนั้นคำว่า weather มีความหมายว่า สภาพอากาศนะคะ ทีนี้เวลาที่เราเจอคำถามแบบนี้ ให้เราตอบไปเลย It is จุดจุดจุด today จุดจุดจุดคืออะไร จุดจุดจุดก็คือ weather หรือสภาพอากาศที่เรารับรู้นั่นเองนะคะ มาดูคำต่อไปสภาพอากาศที่เรารับรู้ในบทเพลงมีอะไรบ้าง อันแรก It is rainy today. It is rainy today. คำว่า rainy มีความหมายว่า ฝนตกนั่นเอง เป็นไงคะ เมื่อฝนตกสิ่งที่เกิดขึ้นคือ I am wet เปียกนะคะคำต่อไปที่เราได้ยินหรือเราได้ฟังกันคำว่า It is sunny today. It is sunny today. เพราะฉะนั้นคำว่า sunny มีความหมายว่า แดดออกนั่นเอง ถ้าแดดออกปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องเตรียมคือ อะไรคะ Sunglasses แว่นกันแดดนะคะคำต่อไปที่เราได้ยิน It is snowing today. It is snowing today. คำว่า snowing เป็นคำกริยา มาจากคำว่า snow ใช่ไหมคะ snow แปลว่าอะไร หิมะนั่นเอง เมื่อเปลี่ยนจาก snow ที่แปลว่าหิมะ เป็น snowing นั่นคือหิมะมันกำลังตกนะคะ เพราะฉะนั้นหิมะตกเป็นไงคะ I am cold ฉันหนาวนั่นเองคำต่อไปค่ะที่เราได้ยินกัน It is windy. It is windy today. Windy มีความหมายว่า ลมนะคะมีลมพัดแรงนั่นเองคำต่อไปค่ะคำว่า It is stormy today. It is stormy today. คำว่า stormy คือลมพายุนะคะ storm คือพายุนั่นเองนะคะ อันนี้จะหนักกว่าคำว่า windy นะคะ windy แค่ลมแรงธรรมดา แต่ stormy คือลมพายุนะคะ มาดู season season คืออะไร ฤดูกาลนะคะ อย่างที่เห็นในรูปภาพมีกี่ฤดูคะลูก สี่ฤดูใช่ไหมคะ แต่ในของประเทศไทยมีกี่ฤดูคะ มีจำได้ไหมประเทศไทยมีกี่ฤดู ถูกต้อง 3 ฤดูนะคะ ในประเทศไทยมี hot rainy แล้วก็ อะไรนะคะ Cold นั่นเอง มีฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวแค่ 3 ฤดูนะคะ แต่แถบยุโรปนะคะ เขาจะมีทั้งหมด 4 ฤดูกาล นั่นก็คือ Spring Summer Autumn and Winter ทั้งหมด 4 ฤดูกาล แต่ละฤดูกาลมีภาษาไทยเรียกกันด้วยว่าแบบนี้ Spring คือ ใบไม้ผลินะคะ Summer คือฤดู ร้อน Autumn คือใบไม้ ร่วงนะคะ และ Winter หมายถึงฤดู หนาวนั่นเองนะคะ นี่คือความแตกต่างของไทยและของยุโรปนะคะ ไทยมี 3 ยุโรปมี 4 นะคะหลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์นะคะ หรือสภาพอากาศมาแล้ว พอจะรู้แล้วว่าสภาพอากาศแบบนี้เราจะต้องสวมชุดหรือสวมเสื้อผ้าแบบไหนนะคะ มาดูที่ practice แบบฝึกหัดของเรานะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องทำคือ ดูที่ คำศัพท์นะคะ ด้านหน้า vocabulary ด้านหน้า 12 คำนะคะ ให้เอาตัวเลขนะคะของคำศัพท์มาใส่ในรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ แล้วอีกหนึ่งงานอีกหนึ่งแบบฝึกหัดที่คุณครูอยากจะฝากพวกเรานะคะ ให้เราแปลความหมายนะคะคำศัพท์ 12 คำนี้นะคะ ลงไปในสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาที่ห้องไลน์ของเรานะคะ แล้วคุณครูจะตรวจเช็คให้นะคะ จบกันไปแล้วกับเรื่องของ weather and season นะคะ สภาพอากาศและ ฤดูกาลหวังว่าเด็กๆจะสามารถจำและนำไปใช้ได้นะคะ ก่อนจากคุณครูขอฝากนะคะ ให้เราช่วยๆกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube WATTAOPOON SCHOOL โรงเรียนของเรานะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีสาระนะคะ จากทางโรงเรียนของเราสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า Goodbye สวัสดีค่ะ